ต้องมาสักครั้งในชีวิตเนาะ แต่มาครั้งเดียวพอ ผมไหว้แล้วครับ ขอหมอลำหน่อยครับ
น้องก็บอกขอหมอลำหน่อย
ขอหมอลำสักเพลงหน่อยพี่ เด้อหนึ่งเด้อเด้อเด้อหนึ่งเด้อเด้อหนึ่งเด้อ นี่
แสดงว่าพลังเมืองเหลืออยู่
ยังยังต่อได้อีกสักลูกไหมครับ แบกสังขารกับยังสีเป็นล่ม โอ้ ฟ้าโปร่งโล่งสบายนี่คือบรรยากาศที่เราจะนอนกันคืนนี้ นี้วิชารอดอที่เราได้เรียนมามา เมื่อสองสามปีที่แล้วเพิ่งจบรอดอมา ตอนมัธยมใช่ครับ ก็จะเอามาใช้ในการกางเต็นท์ หรือเราจะนอนกันแบบนี้เลย
การแต่ไม่เพื่อตามประธานเป็นหง
หรือเราจะอยู่กันแบบนี้ก็ได้นะ
กางแป๊บเดียวเสร็จแล้วพี่กางให้หน่อยค่ะ เออ
ผมไหว้แล้วครับกายให้ผมหน่อย ใครมาเที่ยวก็พยายาม อย่าทำเอง อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆนี่โอ้มืออาชีพเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
อย่าหาทำ
อืออันนี้เต็นท์ของเรา อุ้ยเริ่มหนาวแล้วทุกคนหนาวแห้งพี่น้อง ถามว่าอาบน้ำไหมวันนี้ บอ <laughs> คนสะอาดเขาไม่อาบน้ำกันนะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง โอ้ นี่ ถุงนอนก็เหมือนว่า ฟิลเป็นดักแด้เป็นผ้าห่มเป็นอะไรในตัว อย่างนี้ถูกไหม เออ อย่างนี้ อ๋อ หนาว เย็น หนาวเย็น เนี่ยวิวที่เราเห็น ธรรมชาติอย่างนี้เลย ม่อนจอง ต้องมาสักครั้งในชีวิตเนาะ แต่มาครั้งเดียวพอ ทั้งใหญ่ทั้งเงา <laughs> เหมาะกับผมมากเลยอันนี้ ทั้งใหญ่ทั้งเงา